เอามาถอย
อันตรายอันตรายอันตราย
อยู่คนเดียวเออเนี่ย
ได้เลยมาเหรอเด้อเดี๋ยวมาเอิญให้เด้อ
จ้าจ้า
เอาน้ำให้เราอีกนะน้ำ
น้ำไปเยอะๆเลยน้ำไปเยอะๆเลย
น้ำเยอะๆน้ำเยอะ
นี่ไปลำบากโอ้ใครจะไปช่วย
ลำบากมันไม่มีเรือด้วย คนเข้าออกมาช่วยก็ไม่มีจะให้ไปยังไง
แล้วมีไฟมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะต้องใช้ตะเกียงกับถ่านไฟฉาย
ไฟก็ไม่มี
จ้าถ่านไฟฉายก็ไม่มีเมื่อวานก็ลุยน้ำออกไปตอนนี้มันลึกกว่าเดิมเมื่อวานออกไปมันแค่นี้
ยายมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ตอนนี้มันออกไม่ได้
ยายเอาอยู่ยาอะไรไหม
มีโรคอะไรไหมฮะ
เอายากันยุงค่ะ
ยากันยุงมีอยู่ในถุงนั้น
เออยากันยุงแล้วก็
ๆนะ
มียา
มีบ่
มีอยู่ในถุงยางชีพเราอยู่นี่
เอาพาราพาราแก้หวัด
ยายแพ้ยาอะไรไหม
ไม่แพ้
พาราเอา
เอาให้ไปเลยพารามักซี่มาเห็นไหม
ยายระวังพวกนี้จะเป็นยากระเพาะเด้อ
ขอบคุณมาก
เอาไม้ไปก่อไฟปะคะมียาฆ่าเชื้อแล้วก็ลดไข้เด้อคุณยาย
จ้า
ยาย
จ้า
ยายทดสอบขึ้นนั่งบนโน้นให้หน่อยดูหน่อย
เนี่ย